สวัสดีครับ Champ Chanel พบกันอีกแล้ว วันนี้เรามาที่ Oakwood ชั้น สี่สิบแปด อาหารมาแล้วพอดีเลยเชิญนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
ครับมีฟิโล
Crab meat filet ครับ ตอนแรกคิดว่ามาแบบเล็กๆ ใหญ่มากครับ
ใหญ่
อันนี้ก็พวกเครื่องดื่มต่างๆ ก็มีให้เลือกหลากหลาย จริงๆไวน์ก็จบนะ ลองวิวทั่วๆไป อันนั้นก็เป็นส่วนส่วนโซนห้องกระจก จองไม่ทันวันนี้ครับ ก็เลยมาอยู่ข้างนอกแทน ตากล้องสวยด้วยนะครับวันนี้
ได้เหรอ
อันนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วเวลาประมาณ ตอนนี้ก็หกโมงสิบห้านะครับ มีเรืออันนี้แถวเกาะลอยใช่ไหมครับ แถวเกาะลอยนี่ก็คือเกาะลอย อันนี้ก็ Oakwood ก็จะใกล้ๆเกาะลอยศรีราชา อยู่ที่ชั้น สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นโรงแรมด้วย อันนี้จะส่วนโรงแรมนะครับ เดี๋ยวพบกับเมนูหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ วิววิว